楽しい日本語 ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก สายแล้ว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 อ่ะไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โชคดีนะครับ
เย้แล้วลืมกระเป๋ากระเป๋าอยู่ไหนครับ
อ๋อ
อ่ะขอบคุณขอบคุณครับงั้นผมไปก่อนนะครับสายแล้วครับสายแล้วครับ
อยู่นี่ครับ ครับโชคดีนะครับ
อ่าลืมลืม อ่าลืมลืมลืมมือถือครับ
อ๋อนี่ครับ
ครับ
คุณฟูจินี่ขี้ลืมจังเลยนะครับ
เออครับ
เอ่อขี้ลืมภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอะไรครับ
อ๋อครับเอ่อขี้ลืมภาษาญี่ปุ่นพูดว่านะครับ วาสเลปโป้ยนะครับวาสเลรุแปลว่าลืมครับวาสเลรุนะครับขี้ลืมให้พูดว่าวาสเลปโป้ยนะครับถ้าจะพูดว่าลืมกระเป๋านะครับลืมกระเป๋าให้พูดว่า คาบังโอวาสเลรุคาบังโอวาสเลรุนะครับเอ่อถ้าลืมมือถือนะครับเคไตโอวาสเลรุเคไตโอวาสเลรุครับ 忘れっぽいขี้ลืม忘れるลืมคาบังโอ忘れるลืมกระเป๋า เคไตโอ忘れるลืมมือถือ กระเป๋าก็ไม่ลืมมือถือไม่ลืมผมจะไปก่อนนะครับ
ครับ ครับ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลืมอะไรไปหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ลืมแล้วผมจะไปแล้วครับ
กางกางเกงครับ
อ่า ผมต้องไปเปลี่ยนก่อนนะครับไปแล้วครับ
ลุ้นเรียนฟรีภาษาญี่ปุ่นมูลค่า ห้าพัน บาทพร้อม วี ซี ดี สำหรับท่านแรกที่โทรเข้ามาบอกความหมายของคำคำนี้ได้ถูกต้องที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก ห้า สาม หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง จ้า
楽しい日本語 ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก
สนับสนุนโดยสถาบันสอนภาษาญี่ปุ่น ที แอล เอส